เว้าถึงเรื่องกฎแห่งกรรมเนาะโยมอาตมาก็สิขอต่ออีกเรื่องหนึ่ง คันเสียงบ่ชัดก็ขออภัยเด้อเพราะว่าอาตมาแขวหน้ามันบ่มี มันก็เลยควบคุมเสียงเจ้าของบ่ได้ บาดที่นี้อาตมาสิมาเว้าถึงกฎแห่งกรรม ของคนที่มักฉ้อโกง มักบังเบียดเอาของคนอื่นมาเป็นของเจ้าของโดยบ่ชอบ หรือว่าไปยักยอกเงินหลวง ตอนยังมีชีวิตอยู่ มันบ่ย้านกฎแห่งกรรม มันคิดตั้งแต่ว่า มันสิเฮ็ดให้กูมีชีวิตที่ดีเฮ็ดให้กูนี่ร่ำรวยมั่งมี มันก็เลยบ่เอียงบ่อายในการทำบาป ผู้ที่ทุกข์ใจแม่นไผ ก็คือฝ่ายตรงข้ามที่ถือโกง ยกตัวอย่างไปยืมเงินเขา ว่าสิให้มื้อนั้นมื้อนี้ผลสุดท้ายก็บ่ให้เขา ไปข่มขู่เอาของเขาโดยบ่ชอบ อยากได้ของเขามาเป็นของเจ้าของ หรือว่าโกงเงินหลวง ไปเบิกเงินหลวงมา ก็เอาไปใช้ประโยชน์บ่เต็มทีอีกส่วนหนึ่งเข้ากระเป๋าเจ้าของ เมื่อพวกหมู่นี้นี่ตายไปแล้วเด้อโยมเด้อ บ่ถึงกฎแห่งกรรม บ่ไปไสดอก เพิ่นสิไปโรรุวันนรก เป็นนรกขุมที่สี่ นรกขุมนี้นี่ก็สิมีแต่เสียงหวีดร้อง ฮ้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด ทุกสีทิศเลย เสียงสัตว์นรกเนี่ยสิมีไฟโซดส่วง ลุกท่วมในนรกแห่งนี้ คันว่าทะเลทรายที่ร้อนที่สุดในโลกนี่ เป็นทะเลทรายอยู่แถวตะวันออกกลาง ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปดองศาเซลเซียส แต่ว่าในนรกนี่โหดก็หันสิบเท่า ตั้งแต่ห้าสิบหกสิบองศาก็สิตายแล้วมันบ่โยม อันนี้เจอคูณสิบไปลองเบิ่งรูปเป็นจังได พวกสัตว์นรกที่ไปฉ้อโกงไปบังเบียดเงินหลวงเอาของคนอื่นมาโดยบ่ชอบนี่ สิถือกนายยมมาบาลนี่จับมือจับขานอนคว่ำหน้าใส่กับดอกบัวเล็ก เอาโซ่ตวนนี่คล้องมือไว้คล้องตีนไว้บ่ให้กระดุกกระดิก หลังจากนั้นก็สิมีไฟลุกท่วมเลยบัดที่นี่ แผดเผาน้ำร่างกายของสัตว์นรก สัตว์นรกก็เฮ็ดหยังบ่ได้มีแต่ฮ้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวดรวดร้าว โจรว่าใหม่จนเหลือจะขี้ผงขี้ฝุ่นพุละโยม ก็สิมีลมกำนี่พัดผ้ามาเฮ็ดให้เป็นรูปเป็นร่างของสัตว์นรกคือเก่า ก็ต้องมาเฮ็ดแบบนี้อีกคือเก่า ถึกนายยมบาลนี่จับมือจับขานอนคว่ำหน้าใส่ดอกบัวเล็ก แล้วก็มีไฟลุกโชติช่วงแผดเผาอยู่แบบนั้นล่ะ ประมาณ สี่พัน ปีนรกต้องใส่กรรม สี่พัน ปีนรกถ้าเปรียบเทียบเป็นโลกของมนุษย์นี่ ก็ประมาณยี่สิบสามโกฏกับอีกสี่ล้านปี โกฏหนึ่งกับสิบล้านปี ยี่สิบสามโกฏกะ สองร้อยสามสิบล้านปี บวกอีกสี่ก็เป็นสามสิบเจ็ดปี ฉะนั้นแล้วผู้ใดที่ยังของแวะกับกรรมที่ไปยักยอกของคนอื่นไปยักยอกของหลวง ไปบังเบียดคนอื่น ก็ให้คุณคิดจักหน่อย เจริญพร